จุดประสงค์ของการทำวีดิทัศน์ชุดนี้นะครับ ถ้าเรา สังเกตการฝึกการเรียนการสอนมวยไทยในสังคมไทยปัจจุบันเนี่ย มันเป็นแบบ หนักหน่วงเกินไปกว่าที่ เยาวชนหรือผู้หญิงหรือคนที่ไม่ต้องการที่จะมีอาชีพนักมวยไปต่อยมวยเนี่ยจะทนทานได้ แล้วก็สถานที่ฝึกก็ต้องฝึกกันเฉพาะในค่ายมวย นะครับ เราก็ได้เริ่มทำ สื่อการสอนเป็นหนังสือ แล้วตอนนี้เราก็เริ่มทำวีดิทัศน์ก็เพื่อที่จะให้ เขาสามารถฝึกได้ คือคนที่สนใจก็สามารถฝึกตามวีดิทัศน์ชุดนี้ได้ แล้วคนที่เป็นครู สอนก็สามารถจัดการเรียนการสอนตามวีดิทัศน์ชุดนี้ได้ แม้กระทั่งคนที่ต้องการเป็นอาชีพนักมวยเนี่ยก็สามารถที่จะฝึกพื้นฐานในนี้ให้แน่น และสามารถที่จะพัฒนากำลังในค่ายมวย และสามารถเป็นนักมวยที่ดีได้ต่อไปนะครับ ลักษณะการฝึกจากวีดิทัศน์ชุดนี้เราจะเริ่มจาก คนที่มีความรู้เรื่องมวยไทยเท่ากับศูนย์เหมือนเริ่มต้นเรียนหนังสือ เราก็จะเรียนศิลปะของการ เคลื่อนไหวลำตัวแต่เบื้องต้นนะพัฒนาออกเป็นท่าป้องกันป้องปัดปิดเปิดจนถึงท่าใช้หมัดเท้ากระศอก นะครับเป็นทักษะพื้นฐาน เพื่อที่จะพัฒนา ระบบอัตโนมัติของแต่ละคนที่จะใช้ศิลปะมวยไทยได้ออกโดยอัตโนมัติ ส่วนดีของการฝึกมวยไทยเนี่ยเราต้องย้อนไปดูที่รากฐาน มวยแปลว่ารวมเป็นหนึ่ง สมมติว่าเรามีผมยาว ในการมวยผมเราก็ต้อง ม้วนมวยผมนั้นให้เป็นหนึ่งแต่ที่สำคัญก็คือปรัชญาของการมวยผมนั้น ก่อนที่จะมวยมันก็จะต้องมีการหวีเอาเศษผงและเศษผมที่ขาดวิ่นออกก่อน คนที่จะฝึกมวยก็ต้องถูกขัดเกลาระเบียบวินัย นะครับหลังจากนั้นก็จะฝึกเพื่อรวมกายกับจิตให้เป็นหนึ่งเดียว ก็จะเป็นคนดีที่มีความมุ่งมั่นสามารถประสบความสำเร็จในการปฏิบัติสิ่งใดๆได้นะครับ เพื่อให้หลีกพ้นจากคำนินทาว่าร้ายที่ว่า นักมวยไทยเป็นกีฬาของคนชั้นต่ำเป็นกีฬาของพวกอันธพาลพวกใช้ความรุนแรง แต่จริงๆแล้วมันเป็นศิลปะของสุภาพชนชาวไทยโดยแท้ครับ
ก่อนที่จะเข้าไปสู่ชุดการฝึกตามหัวข้อหลักที่ได้กล่าวมานั้น ในศิลปะแม่ไม้มวยไทยจะมีพื้นฐานการฝึกกำหมัดให้ศึกษาก่อน โดยทั่วไปการกำหมัดแบบเต็มท่าตามศิลปะแม่ไม้มวยไทย จะให้ผู้ฝึกยืนอยู่ในท่าสองขุมระหว่างล่าง แล้วยกแขนขึ้นมากำหมัด แต่เพื่อให้เข้าใจในลักษณะของการกำหมัดที่ชัดเจน จะแสดงให้เห็นถึงวิธีกำหมัดที่ถูกต้องก่อน เริ่มจากฝ่ามือที่หงายขึ้น หัวแม่มือกางออก แล้วค่อยๆพับข้อนิ้วทั้งสี่เรียงชิดเข้ามาทีละข้อจากปลายนิ้ว จนสันหมัดเป็นมุมฉากกับหลังมือ แล้วจึงงอนิ้วหัวแม่มือเข้ามาปิดทับบนข้อที่2ของนิ้วชี้และนิ้วกลาง จึงจะถือได้ว่าเป็นการกำหมัดได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งจะให้ทั้งพลังความแข็งแกร่งในขณะออกหมัดชก และยังป้องกันไม่ให้เกิดอาการเคล็ดหรือข้อนิ้วซ้นได้ง่าย ในการฝึกเชิงรับตามแบบศิลปะมวยไทย จะมีท่าฝึกพื้นฐานที่คล้ายกับการเตรียมร่างกายในกีฬาทั่วไป ทั้งนี้เพื่อสร้างความพร้อมของกล้ามเนื้อในการประกอบท่าต่อๆไป ซึ่งจะเรียกว่าท่าฝึกควงหมัด ท่าฝึกควงแขน ควงป้อง และควงเปิด ในลักษณะของท่าควงหมัดจะให้ผู้ฝึกยืนอยู่ในท่าสองขุม ยกหมัดทั้งสองขึ้นมาอยู่ในระดับใต้คาง หมัดข้างที่ถนัดอยู่บน อีกหมัดอยู่ล่างขนานกับหน้าอก แล้วฝึกควงหมัด โดยให้หมุนออก8รอบ และหมุนเข้า8รอบ การฝึกในลักษณะนี้จะเป็นการฝึกทักษะการใช้กล้ามเนื้อแขน มือ หมัด เพื่อทำลายล็อกของคู่ต่อสู้ หลังจากที่ฝึกควงหมัดได้กระชับรัดกุมและมีพลังแล้ว จะให้ผู้ฝึกฝึกควงแขนโดยการทิ้งศอกลงข้างลำตัว กำหมัดไว้คล้ายกับตั้งการ์ด แต่ให้ไขว้สลับกัน ควงแขนหมุนขึ้นลงให้มีระยะความกว้างระหว่างหน้าอกถึงส่วนบนของศีรษะ ในท่านี้หน้าหมัดจะหงายขึ้นเล็กน้อย ควงออก8รอบและควงเข้า8รอบเช่นกัน ต่อเนื่องจากท่าควงแขนในลักษณะเดียวกัน ท่าควงป้องให้ผู้ฝึกกางฝ่ามือออก ทำนิ้วมือในลักษณะงองุ้มเล็กน้อย คล้ายตะขอตะกุยออกด้านหน้า ควงหมุนในลักษณะคล้ายกับการควงแขน การฝึกในลักษณะนี้จะเป็นการฝึกทักษะการป้องกันหรือปัดป้อง การโจมตีเข้ามาของคู่ต่อสู้บริเวณใบหน้าได้ดีท่าหนึ่ง ควงเปิดเป็นทักษะการฝึกการตั้งรับอีกท่าหนึ่ง เพื่อสร้างความคุ้นเคยของกล้ามเนื้อ โดยลักษณะของท่าจะให้ผู้ฝึกยืนอยู่ในท่าสองขุม แล้วหันหน้าเฉียงไปด้านซ้ายมือ 45 องศา ส้นเท้าขวายกเปิดขึ้น แขนขวายกผ่านแนวคิ้วขวาขึ้นด้านบน และกำหมัดไว้ แขนซ้ายตั้งหมัดปิดคางและขากรรไกรซ้ายไว้ จากนั้นจึงเริ่มควงแขนสลับจากขวาเป็นซ้าย ทำสลับเรื่อยไป ข้อสังเกตในท่านี้จะมีการใช้กล้ามเนื้อท่อนล่างบริเวณสะโพกเข้าเสริมในขณะควงแขนด้วย จากทักษะการควงหมัดควงแขน ในขั้นต่อไปจะเริ่มมีการนำท่าทางมาประกอบมากขึ้น ในเทคนิคแรกนี้จะเป็นการปัดป้องด้วยฝ่ามือ ประกอบด้วยการปัดในล่าง การปัดนอกล่าง การปัดในบน และการปัดนอกบน ซึ่งถือเป็นชุดฝึกเชิงรับการปัดป้องในท่ายืนสองขุมตามปกติ จากท่าการยืนสองขุมระวังบนตามปกติท่าปัดในล่างจะให้ผู้ฝึกบิดตัวไปทางซ้ายมือเล็กน้อยคล้ายท่าการควงเปิดแต่ให้มือขวาวาดเป็นวงกลมคลายหมัดออกฝ่ามือคว่ำลงและบิดออกไปด้านข้างบริเวณโคนขา เป็นการปัดป้องอาวุธที่โจมตีเข้ามาคล้ายกับการถูกเตะด้วยเท้าซ้าย ในขณะปัดในล่างด้วยมือขวานั้นแขนซ้ายยังอยู่ในท่ากำหมัดปิดบริเวณขากรรไกรซ้ายอยู่ทำในลักษณะเดียวกันเมื่อทำท่าปัดในล่างด้วยแขนซ้ายสลับกันไปมา ในท่าการยืนที่คล้ายกันแต่การปัดนอกล่างมือจะกำหมัดไว้ใช้พลังหมัดและท่อนแขนล่างปัดอาวุธคู่ต่อสู้ออกไปในทิศทางกลับกันกับการปัดในหรือเป็นการปัดตามน้ำคล้ายกับการป้องกันอาวุธลูกถีบตรงของคู่ต่อสู้ที่โจมตีด้านล่าง ข้อสังเกตของท่าการปัดนอกล่างและการปัดในล่างจะเป็นการป้องกันเพื่อเปลี่ยนทิศทางการโจมตีเข้ามาและลดทอนพลังไม่ใช่การตั้งรับแบบปะทะโดยตรง ในทักษะการใช้ฝ่ามือคล้ายกับการปัดในล่างการปัดในบนจะใช้ฝ่ามือปัดบริเวณความสูงระหว่างใบหน้าของผู้ฝึกปัดจากด้านในออกสู่ด้านนอกทีละข้างจังหวะที่ทำท่าให้เอียงตัวช่วยหลบทิศทางการโจมตีของคู่ต่อสู้ประกอบกันไปทำสลับกันทั้งการปัดด้านขวาและซ้ายให้มีความต่อเนื่องและสร้างความคุ้นเคยเพื่อช่วยการตัดสินใจว่าจะใช้แขนซ้ายหรือแขนขวาในการปัดป้องตามสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น ในลักษณะที่คล้ายกันการปัดนอกบนจะทำกลับกันโดยการปัดจากด้านนอกโดยใช้ฝ่ามือปัดผ่านหน้าแล้วตบลงไปด้านข้างแทนเริ่มจากการปัดด้วยมือขวาตบลงไปทางซ้ายและหากปัดด้วยมือซ้ายก็จะตบตามไปที่ด้านขวาของผู้ฝึกข้อสังเกตของการฝึกจะใช้แก้ทางจากการถูกโจมตีท่อนบนซึ่งหากโจมตีเข้ามาจากด้านล่างขึ้นสูงจะใช้การปัดในบนเข้าปัดป้องแต่หากโจมตีจากสูงลงล่างจะใช้การปัดนอกบน ปัดนาสาเป็นการฝึกป้องกันร่างกายส่วนบนอีกท่าหนึ่งเน้นเฉพาะในส่วนของใบหน้าโดยมีจุดประสงค์ของการฝึกเป็นการสร้างปฏิกิริยาในการป้องกันการถูกโจมตีบริเวณใบหน้าอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะหมัดตรง 1-2 ของคู่ต่อสู้ในการฝึกจะให้ผู้ฝึกยืนในท่าสองขุมระหว่างล่างจากนั้นยกมือทำท่าคล้ายกับการปัดนอกบนแต่ทำสองจังหวะติดต่อกันอย่างรวดเร็วขวาซ้ายแล้วหยุด นอกจากการฝึกท่าตามปกติแล้วการฝึกสายตาและสมาธิประกอบจะช่วยให้ท่าฝึกนี้มีคุณค่ามากขึ้น จากการฝึกเชิงรับด้วยมือและหมัดทั้งด้านบนและด้านล่างในการฝึกถัดไปจะเป็นการฝึกการป้องกันในช่วงของส่วนใบหน้าค่อนมากลางลำตัวซึ่งจะประกอบด้วยท่าพลิกตัวปัดศอก ท่าพลิกตัวสับแขน ท่าชกห้ามไหล่และท่ากระแทกห้ามไหล่ โดยพื้นฐานจากท่ายืนสองขุมระวังบนตามปกติเมื่อเริ่มทำท่าจะให้ผู้ฝึกเอี้ยวตัวไปทางด้านซ้ายใช้มือขวาปัดลงบริเวณปลายศอกซ้ายแล้วหันกลับมาทำในลักษณะกลับกันที่ศอกขวาด้วยมือซ้ายโดยลักษณะของท่าจะเป็นการปัดป้องการเตะเท้าเข้ามาบริเวณด้านข้างลำตัวเปลี่ยนทิศทางการเข้าปะทะที่สีข้างปัดเท้าข้างนั้นตกลงไปทั้งนี้ผู้ฝึกจะต้องใช้ทักษะการยืนสองขุมและการเอี้ยวตัวในจังหวะปัดป้องประกอบด้วย ท่าพลิกตัวสับแขนในลักษณะการเอี้ยวตัวที่คล้ายกันและเป็นการป้องกันช่วงหัวไหล่ลงมาถึงลำตัวโดยการใช้ส่วนของแขนด้านล่างและสันหมัดทุบลงใส่อาวุธคู่ต่อสู้ที่โจมตีเข้ามา หรือใช้ปิดป้องกึ่งรุกกลับในจังหวะประชิดตัวได้เช่นกันหัวใจของการฝึกท่านี้จะต้องทำด้วยความฉับไวรัดกุมและมีพลังจึงจะได้ประโยชน์จากท่านี้ การฝึกชกห้ามไหล่ถือเป็นการฝึกเชิงรับที่มีส่วนคล้ายกับการรุกโดยการใช้หมัดชกไปที่บริเวณร่องระหว่างหัวไหล่กับอกคู่ต่อสู้โดยลักษณะการจัดวางหมัดให้ตั้งตรงไว้ ใช้หน้าหมัดปะทะเป้าหมายเพื่อสกัดกั้นการรุกเข้ามาของคู่ต่อสู้ซึ่งอาจจะใช้อาวุธยาวเช่นการเตะบุกเข้ามาแต่เราชิงเข้าประชิดตัวก่อนและปัดป้องโดยการชกห้ามไหล่ วิธีฝึกจะใช้ท่ายืนสองขุมระวังบนตามปกติและเมื่อพร้อมให้ชกหมัดขวาออกไปโดยกะระยะทิศทางเป้าหมายประมาณร่องไหล่ขวาคู่ต่อสู้และใช้หมัดซ้ายชกไปที่ร่องไหล่ซ้ายของคู่ต่อสู้ ในการฝึกลักษณะเดียวกับการชกห้ามไหล่แต่การฝึกกระแทกห้ามไหล่จะใช้ในส่วนของอุ้งฝ่ามือด้านล่างเข้าปะทะแทนการใช้หมัดซึ่งนอกจากจะให้ผลในการป้องกันเช่นเดียวกับท่าชกห้ามไหล่แล้วยังสามารถใช้ในระยะที่ห่างกว่าหรือสามารถผลักคู่ต่อสู้ออกไปได้ไกลกว่าอีกด้วย จากท่าการฝึกพื้นฐานเชิงรับของการใช้อวัยวะส่วนบนเป็นส่วนประกอบท่ายืนสองขุมระวังบนและสองขุมระวังล่างเป็นฐานหลักยังมีการฝึกพื้นฐานเชิงรับประกอบท่าการยืนแบบสองขุมเทพนมซึ่งประกอบไปด้วยท่าเสือทำลายห้าง ช้างทำลายโรง และท่าทะลวงเปิด ท่าเสือทำลายห้างถือเป็นแม่ไม้มวยไทยที่มีอานุภาพในการทำลายทางมวยคู่ต่อสู้ได้ดีท่าหนึ่ง และเป็นการทำลายการจู่โจมคู่ต่อสู้จากทางด้านล่างโดยการพุ่งแขนทั้งสองข้างขึ้นบน วิธีฝึก ให้ผู้ฝึกยืนอยู่ในท่าสองขุมเทพนมมือที่พนมไว้ให้แทงสูงขึ้นเหนือศีรษะจนสุดแขนแล้วหงายฝ่ามือออกทางด้านข้างจากนั้นคว่ำมือลงวาดแขนทั้งสองข้างลงข้างลำตัวในขณะที่เริ่มเข้าท่าจะเสริมพลังโดยการย่อตัวต่ำก่อนแล้วพุ่งตัวขึ้นพร้อมกับการใช้สองมือที่พนมไว้ทำลายหรือสกัดกั้นการรุกเข้ามาของคู่ต่อสู้ในขณะนั้น ในทิศทางเป้าหมายที่กลับกันของท่าเสือทำลายห้าง ท่าช้างทำลายโรง จะเป็นการทำลายการโจมตีจากทางด้านบน โดยลักษณะของท่าการฝึก จะให้ผู้ฝึกเริ่มยืนอยู่ในท่าสองขุมตามปกติ ทิ้งแขนลงข้างลำตัว หงายฝ่ามือทั้งสองออกทางด้านหน้า เมื่อพร้อมให้วาดมือทั้งสองขึ้นบนศีรษะ แล้ววาดมือทั้งคู่ผ่านใบหน้าลงด้านล่างประมาณหน้าท้องน้อย หลังมือทั้งสองแนบติดกัน แล้วแยกมือทั้งสองออก การฝึกในท่านี้ผู้ฝึกควรฝึกการสร้างพลังที่เริ่มจากกล้ามเนื้อหลัง ตั้งแต่ส่วนล่างขึ้นมาถึงหัวไหล่ปลายฝ่ามือ ในขณะทำท่าแยกออกจากกัน ท่าช้างทำลายโรงนี้มักใช้ในการแก้ทางในขณะที่ถูกล็อกคอ หรือถูกประกบตีเข่าอย่างได้ผล แต่ในปัจจุบันรู้จักกันน้อยมาก จากท่ายืนสองขุมเทพนมตามปกติ ในท่าทะลวงเปิดจะมีส่วนคล้ายกับท่าควงเปิด แต่เป็นการใช้แขนทะลวงขึ้นด้านบน และใช้ฝ่ามือแทนหมัด จัดลักษณะมือคล้ายปลายมีดแล้วพุ่งขึ้นด้านบน ฝึกสลับกันทั้งซ้ายและขวา ในจังหวะเริ่มให้ย่อตัวลงจากท่ายืนปกติเล็กน้อย แล้วยกตัวขึ้นตาม เพื่อเป็นการเสริมแรงและสร้างพลังในขณะนั้น ท่าทะลวงเปิดมักเป็นท่าแก้จากการถูกล็อกและประกบตัวเช่นกัน แต่ต้องทำให้ถูกจังหวะ มีพลังและรวดเร็วจึงจะได้ผลจากท่านี้